ดูนะคะ ดูพี่หลงนอนกับน้องดาว ช้างกับหมานอนด้วยกันได้ยังไงนะคะนี่ ดูน้องดาวนอน นอนพิสดาร นอนท่าแปลก นอนไม่เหมือนใครนะคะ หมูดาวท่าเยอะ แม้แต่ท่านอนยังไม่เหมือนใครค่ะนี่ ท่านี้เจ้าได้แต่ใดมา ดูพี่หลงนะคะ พี่หลงยังนอนเหมือนหมูดาวเลยค่ะนี่ ย่อหน่อยไม่ได้ครับ ตื่นแล้วครับ นะครับ ดูท่านอนหมูดาว นอนไม่เหมือนใคร พิสดารเกินช้าง ดูพี่หลง นอนเหมือนน้องดาวเลย ท่านี้หายากนะคะ ช้างนอนท่านี้ ท่าพิสดาร
สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ มีหมอน แก้วน้ำ ปากกระเป๋า เสื้อ ใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 0801 736 082 ขอบคุณค่ะ
เรา ตอนนี้ช่วงเวลา 3 ทุ่มนะคะ หมูดาวก็ได้นอนหลับ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ หลับแต่ไม่สนิทนะคะ เพราะว่า ทั้งยุงทั้งพี่หลงนะคะ เพ่นพ่านไปหมดส่วนพี่เดือนเป็นคนเฝ้าแม่แป้งกับน้องดาวนะคะ ตอนนี้ แม่แป้งก็หลับ น้องดาวก็หลับนะคะ ส่วนพี่เดือนเรายังไม่หลับ ดูค่ะท่านอนท่านี้ สุดยอดมาก นี่คือหมูดาวหลับไม่สนิทนะคะ ถ้าหลับสนิท น้องดาวก็จะนอนลงแนบกับพื้นนะคะ ส่วนพี่หลงก็มานอนเฝ้าหมูดาวละค่ะ ดูค่ะ ความรักความผูกพันนะคะ ระหว่าง พี่น้องต่างสายพันธุ์นะคะ ดูค่ะนอนเฝ้า <laughs> โอ้โห ขนาดตอนนอนยังไม่ห่างกันเลยนะลูก รักกันมากค่ะ พี่หลงกับเจ้าดาว เป็นบุญของพี่หลงนะคะ ได้มาอยู่กับน้องดาว แล้วก็เป็นบุญของน้องดาวที่มีองครักษ์ที่รักหมูดาว คอยปกป้องหมูดาวนะคะ พี่เดือนก็เป็นองครักษ์เฝ้าแม่แป้งกับน้องดาวเหมือนกัน ไม่ยอมหลับยอมนอนละค่ะ ดูพี่หลง ระแวงพี่หลงหรือเปล่าเนี่ย กลัวพี่หลงกัดขาหรือเปล่าลูก ทำไมหนูไม่นอนดีๆ ดูท่าพี่หลงนอนนะคะ นอนแบบโหสบายใจตัวดำเมี่ยมเลย ส่วนอ้วนเราก็นอนแบบ ดูค่ะ คอย นอนเหมือนกบเลยค่ะ นอนเหมือนหวาดระแวงอะไรเหมือนกบเนาะ เตรียมพร้อมที่จะกระโดดได้ตลอด 24 ชั่วโมง บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ FC ทุกท่าน ตื่นไปไหน น้องสิตื่น สิไปใส่ นอนลง นอนลง นั่น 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 ดูนะ น้องดาวไม่ตื่นค่ะ ไม่ตื่น อย่ามานอนหมู่ไหม อย่าดิ้นดู อย่าตื่นดู น้องสิตื่นลูก นอนลง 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 พี่หลงเริ่มขยับเข้ามาใกล้หมูดาวแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้คงอยากไปนอนใกล้ๆหมูดาวแล้วค่ะ นอนแบบชิดใกล้ ถ้าไม่กลัวแบนแต่นะคะ ถ้านอนใกล้กันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ นี่หมูดาวกับพี่หลงเรานะคะ พี่เดือนทำไมไม่ยอมนอนครับ เมื่อไหร่หนูจะนอน ดึกแล้วนะลูก เห็นแม่แป้งกับพี่เดือนนอนไหมครับ เห็นแม่แป้งกับน้องดาวนอนไหมครับ ดูครับ นอนเหมือนกบเลยครับ นอนเหมือนจะเตรียมลุกวิ่งยังไงไม่รู้ ดูค่ะ นอน พี่หลงนอนแบบสบายใจเลย น้องดาวก็นอนแบบกังวล กลัวพี่หลงวิ่งเข้าหานะคะ นี่นอนแบบหวาดระแวง ตอนนี้ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะคะ ตอนนี้ ตกตั้งแต่หัวค่ำ ถึงตอนนี้เลยนะคะ ยังไม่หยุดนะคะ ยังไปปล่อยมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ หลงอย่าดิ้นอย่าดิ้นนอนลงเดี๋ยวน้องจะตื่น นอนลงลูกนอนลง หนึ่งสองสามอลุ่มลงซะนอนั่นก็ตื่นซ้ำนอนลงลง ลงนอนลงนอนลงเดี๋ยวน้องดาวจะตื่น เร็วๆ นอนลง เดี๋ยวน้องตื่นนะ ตาเหลี่ยมแมบๆนอนลง ดูขนาดเราสงสัยจะง่วงมากค่ะ ขนาดเราเข้ามาเอากล้องมาถ่ายยังไม่ยอมตื่นนะคะนี่ สงสัยว่าง่วงจัดค่ะนี่ ถ่ายได้ทุกมุมนะคะ ถ้าง่วงขนาดนี้ นะคะเป็นอาหารที่หมูดาวกินก่อนนอนนะคะ เยอะมากตอนเช้ามาเราก็ต้องรีบทำความสะอาดออกให้เพื่อให้บริเวณที่ผูกช้างหมูดาวได้แห้งนะคะ ดูท่านอน ยังมามองกล้องแม่อีก ไปนอนลง เดี๋ยวน้องจะตื่นไปลูกไปไปนอนเร็วๆๆๆ ไปนอนเร็วๆเดี๋ยวน้องจะตื่น ลุงนี่ก็เหมือนกันนะคะพอเห็นกล้องแล้วไม่ยอมหลับยอมนอน FC ทุกท่านก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย นอนแบบไม่สนใจใครเลย ส่วนแม่แป้งเราก็นอนครับ ชิวๆส่วนพี่เดือนก็เป็นคนยืนเฝ้านะครับพี่เดือนเรา เฝ้าแม่แป้งกับพี่เดือนกับน้องดาวนะคะ พี่เดือนเป็นคนเฝ้า สงสัยพี่เดือนยังไม่ง่วงค่ะนี่ ท่านี้ก็นอนสนิทได้ครับ คนเดินผ่านไปผ่านมา แม้แต่แม่เอากล้องมาถ่าย หมูดาวยังไม่ยอมตื่นครับนี่ โอ้นอนแบบชิวๆครับ ตื่นแล้วครับ ไม่ตื่นครับ ไม่ตื่น นอนต่อครับ นอนแบบชิวๆครับ สบายใจครับ นอนอย่างมีความสุขครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคล และดาวเคียงเดือน Family ด้วยนะคะ 1 ไลค์ 1 แชร์ คือ 1 กำลังใจของพวกเรานะคะ และขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนหมูดาว ทั้งที่ทำงานและก็ที่บ้านนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ เราทุกคนคือพี่น้องกันนะคะ มามีเงินไม่มีเงินก็มาเยี่ยมเยียนกันได้นะคะ บ้านดาวเคียงเดือนยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเสมอค่ะ ไม่ตื่นนะครับยังหลับ เอ้าอย่าเข้าไปน้องสิตื่นออกมา เอาหาเรื่องให้น้องตื่นแล้วออกมา พี่หลงไปก่อกวนน้องอีกแล้วค่ะ พี่หลงนี่ชอบสาขาก่อกวน เข้าทุกช็อต เข้าทุกฉากดูค่ะท่านอนของหมูดาวตอนนี้ก็นอนทั้ง3เชือกเรียบร้อยนะคะ พี่เดือนเราก็หลับเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูนะคะท่านอน โอ้โหมือตื้อแม่แป้งเราก็เริ่มอ้วนแล้วนะคะนี่ พี่เดือนก็อ้วน ส่วนหมูดาวไม่ต้องพูดถึง ขอให้ FC ทุกท่าน นอนหลับฝันดีนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นขอให้ได้เงินแสน ขอบคุณค่ะ